ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับอ่าวันนี้เราไปอีสานกันไปหาอีเจ้ย
ค่ะโอ้โหพี่พศ โอ้ อีเจ้ยอีเจ้ย
อีเจ้ยแจ่วฮ้อนนะครับเป็นร้านอาหารอีสานสไตล์ฟิวชั่นนะครับวัตถุดิบพรีเมียมนะครับราคาจับต้องได้นะครับนี่แล้วเจ้าของร้านยืนอยู่กับเราแล้วสาม
เออ มี
สวัสดีครับผม
คน
นี่ค่ะคุณนายคุณเอแล้วก็คุณ
สวัสดีค่ะ
มัดไหมครับสวัสดี
มัดไหมค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สามคนเลย
ับอ่ะ
บผม
เป็นพี่น้องแล้วก็เป็นแฟนของคุณนาย
คุณไนท์ครับผม
ใช่เป็นเป็นแจ่วฮ้อนบน
อ่าคุณไนท์
rooftop ด้วยนะ
เขาบอกหรูหรา
rooftop นี่ไงบนดาดฟ้าเหรอ
ด่านฟ้าครับผมเรา
เปิดโลหมด
อืมอลังการ
อะไรกันสาขานี้อยู่ที่ไหนนะสาขาที่
นะ
Rooftop เนี่ย
สาขา Rooftop อยู่ที่วุฒากาศครับ
เขาบอกเห็นวิวเห็นวิววัดหนังอยู่พี่
ซอยวัดหนังเห็นวิววัดหนังเลย
วุฒากาศนี่มันอยู่แถวไหนอะแถวพระรามอะไรป่ะ
โพส
ตลาดพลูค่ะ
ตลาดพลูครับพี่
ตลาดพลู
อ๋อตลาดพล
ซอยวัดหนังูเขาบอกว่า
ใช่ครับ
อืมอืม
เป็นมันเป็นไวรัลมากพี่พศขาเพราะว่าคนไปกินมันได้วิวเก๋ๆ
ใช่
แล้วแบบว่ารสชาติก็เลิศมากมี่อยากรู้หน่อยความเป็นมาของร้านเป็นไงบ้าง
วิวสวย ความเป็นมา
ก็คือว่าเริ่มต้นจากการที่ช่วงนั้นเกิดเอ่อวิกฤตโควิด สิบเก้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อครอบครัวเอเนี่ยประกอบธุรกิจอู่ซ่อมรถ
เออ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงตอนนั้นคืออู่ก็ปิดนาน
เออ
แล้วก็ต้องเอ่อแบกเอ่อ
แบกรับภาระครับของค่า
ค่า ค่าใช้จ่ายของ
ค่าใช้จ่ายต่างๆ
ใช่
ลูก
แล้วเรา
เออ
ลูกน้อง
มองว่าช่วงวิกฤตพวกประมาณเนี้ยครับ เราอะไรที่ขายได้ ก็ต้องเป็นอาหาร
ก็ค่ะ
อ่า
อืม
อาหารคนกินแน่นอนเรา
อ่า
อ๋อเนี่ย
ก็เริ่มจาก Delivery ก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็เริ่ม Delivery มาสักพักหนึ่ง คนเริ่ม เริ่มเรียกร้องว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะเปิดหน้าร้าน
อ๋อ
เมื่อไหร่เปิดหน้าร้านสักที เรามองว่า เฮ้ย ในเมื่อร้าน เอ่อ ร้านเราบ้านเราเนี่ยมันมี value อยู่แล้วเราติด
โอ้
อืม
วัดติดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่
แล้วก็ไม่มีวิววิวบังเลย
โอ้สวยไหมพ่อดูดิโอ
ใช่ครับก็เลยมองว่าเรามาทำร้านอาหารกันดีกว่า
้ โอ
อืม
ใช่ครับ ก็เป็น้มองว่าอาหารอะไรที่คนสามารถจับต้องได้ง่าย แล้วเข้าถึงรากหญ้าและถึงชนชั้นบนได้ อย่างเงี้ยทุก
อ่ะ
ทุกระดับชั้นเรามองว่าก็เป็นอาหารอีสานแจ่วฮ้อนพวกเนี้ยครับ
อืม
อ่า
แล้วปรับเมนูไปเรื่อยๆ ใช่ครับผม
ค่ะ
อืม
นี่เป็นสาขาสองครับผมที่
อ๋อมีสองสาขาเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
สาขาแรกที่ไหนคะ
มีสองสา
สาขา
วุฒากาศ
วุฒากาศ
พุทธกาลสาขา
ครับ
ค่ะ
สองไอ้นี่รามอินทราป่ะ
รามอินทราร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
โอ
รามอินทรา
ผม ใช่
้
อืมบททุก
วิวเหมือนกันไหม
คนละ คนละ feel เลยครับ
ไม่เหมือนค่ะ
คนละ feel
แต่เป็น feel อีสาน ใช่
น่ารามอินทราเขาอยู่กับพื้นอัน
โอ้
ใช่ครับผม
นั้นเขาอยู่บนอากาศ
อืม
แต่ยังมี
เขาก็อยู่แถว
ใช่
ความเป็นไม้ไผ่อยู่
อ๋อ
วุฒากาศ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาบอกทั้งสองสาขานี้ก็บอกน้ำซุปคุณเด็ดเหรอ
อืม
เด็ดมากครับผม
เด็ดยังไงไหนคุณดูที่เออเด็ดยังไง
น้ำซุปไอ้เนี่ยน้ำซุปแจ่วฮ้อ
แจ่วฮ้อ
แจ่ว
นเหรอ
นอ่ะเด็ด
ฮ้อนใช่ครับ
ใช่แจ่วฮ้อนต้องอยู่ที่น้ำ
ยังไงเด็ดยังไงบอกสิ
แจ่วฮ้อนอยู่ที่น้ำซุปกับน้ำจิ้มครับผม
ซุปกับน้ำจิ้ม
แล้วก็ของเราจะเน้นสมุนไพรหนักๆเลย
อืม อืม
เพราะเรามองว่า
อืม
เอ่อ ด้วยประเทศไทยอะเนาะเป็นเมืองที่เมืองร้อน แล้วก็สมุนไพรปลูกง่ายอะไรง่ายผมว่า
อืม อืม
อืม
สมุนไพรเนี่ยเป็น เป็นจุดเด่นของประเทศไทยแหละ ก็เลยอัด
ใช่
เราอัดสมุนไพรเข้าไป แล้วก็
อืม
ของเราเนี่ยจะใช้เป็นซุปกระดูกเท่านั้นโดยไม่ใส่
อืม
เออ
เอ่อ เครื่องปรุงอื่นเลย ยกเว้นกระดูกกับสมุนไพร
นี่ไงแจ่ว
นี่ชุด
ใช่ครับผม
ฮ้อนอัน
นี้เหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี้หมูใช่ป่ะ
หมู
หมู
อันนี้หมู
ครับพวกนี้
แจ่วฮ้อน
ค่ะ
สันคอครับผม
หมูสไลด์นี่ท่านผู้ชม
ชุดชุดนี้กี่บาทอ่ะ
เออชุดใหญ่
ชุดนี้เราเริ่มต้น เอ่อ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบเก้า บาทครับผมร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
มีผักด้วยน้องเถอะไปตรง
บาท ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นู้นหน่อยเอ
เออเห็นบอกต้องเอาน้ำจิ้มนี่ใส่ใช่ไหม
อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเครื่องสมุนไพรครับผม
เออ
ต้องใส่ในน้ำซุปครับ มันจะหอมตีฟุ้งขึ้นมาเลย
นี่ใช่ไหมขออนุญาตใส่ไอ้หม้อหลองนะคะ
ครับผม
เออใส่เสร็จแล้วนุ่นผักใช่ไหมผัก
ใช่ครับ
ตะกร้าผักนะไปทานได้เป็นชุดๆนอกจากอาหารเป็นแจ่วฮ้อนเขายังมีอาหารวุ้ยนานาชนิด
อ่ะผัก
ใช่ครับ
ขนมก็มีเดี๋ยวเราไล่ไปเลยดีกว่าอันนี้อะไรครับเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเนื้อ Picanha ครับ
เนื้อพิคันย่า
โอ
เนื้อพิ
้เป็นเนื้อ
คือเนื้อย่างว่ะ
คันย่าใช่ครับ เนื้อ Picanha ย่างครับผม
มันยังไงมันถึงเป็นพิคันย่า
อืม
คือเรามองว่าด้วยความที่ร้านอีเจ้ยแจ่วฮ้อนเนี่ย ด้วยตัวผมกับตัวเอ้
เออ
อืม
เนี่ย เอ่อ นำเข้าเนื้อเองมาด้วยครับผมเราเลยอยากให้คนเนี่ย
น่าทานมาก อืม
ทุก ๆ คนเนี่ยมากินเนื้อราคาถูก เป็นเนื้อนำเข้าครับผม ใช่
โอ้เขาบอกว่าคุณเป็นคนเอ่อสั่งเนื้อเองด้วย
อืม
ใช่ครับผม Import เนื้อเอง
อืม
เราเลยมองว่าในเมื่อเรารู้ต้นทุนอยู่แล้วอะ เราไม่อยากบวกกำไรไปเยอะ เราอยากให้คนทุกคนมากินเนื้อราคาถูกที่
อืม
อ่ะอันต่อไปข้างหน้าพี่
เหมือนขึ้นขึ้นร้านได้
อันนี้อ่ะอันนี้ล่ะ
พศอะไร
อันนี้เป็นก้อยจังครับผม จำ
ก้อยจาง
ใช่ครับผม จะเป็นเนื้อคลุก เอ่อ ของ feeling กะหรี่อะ เกาเกาหลีอะครับผม
อืม
แล้วก็ใส่ที่เป็นไอ้ตัวโคชู
โคชูจัง
เด็กจับไม่ได้
จังอะครับแล้วก็ใส่พวกก้อย ใช่ เขาเรียก
เฮ้ย
เออ
ว่าก้อยจังครับผม
นี่ไข่อะไรเนี่ยน่ารักนะ
นกกระทา
ไข่นก
เห
นกกระทาครับผม
กระทา
รอ
ใช่เพิ่มความมัน
ค่ะ
อืม
มากขึ้น
ก้อยจังนี่มันเป็นเนื้อเหรอ
เนื้อครับผม
เป็นเนื้อสดใช่ไหม
เออน่าทานมาก
เนื้อสดครับ
พี่พศเวลากินต้องเอาไข่นกกระทาเทลงไป
ใช่ แล้วคนคลุก
เหรอ
ๆ ๆ ๆ อะครับ
แล้วนี่
เป็นแซลมอนยุเกะครับผมสไตล์เกาหลีเลย
แซลมอนแซลมอน เออมีมีไข่นกกระทา
อืม
ครับผม
ด้วยอันนี้ล่ะ
เออ
อันนี้เป็นเนื้อตาตากิครับผม จะใช้เนื้อ เนื้อส่วนคั่วตับครับผมใช
อ๋อเป็นเหมือน
อืม่ สุกไหมสุกแล้วนะแต่เขาก็ทาน
เป็นกึ่ง Medium ครับผม
กึ่งมีเดียม
มีเดียมอยู่นะ
ใช่เป็น Medium
แดง
นี่ล่ะอุ้ย
ลิ้นวัวค่ะ
เป็นลิ้นซูวีครับผม
อะไรนะลิ้น
ลิ้นซูวีครับผมเรา
ลิ้นสุวี
ใช่ครับเราจะเอาลิ้นเนี่ยมาซูวีกับไอ้ตัวใช่ครับผม
ลิ้นวัว
ใช่ค่ะ
มาซูวีกับไอ้ตัวน้ำแจ่วฮ้อน
อืม
ๆอ๋อ
อืมแล้ววิธี
ใช่ครับผม
อันนี้คือสุกอะสิ
การ
สุกครับใช่
สุกค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยอันนั้นโอ้โหน่าทานมากอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเนื้อ Rib Eye ครับผม
นี่ท่านผู้ชม
น้ำพริกอาย
แล้วซอสเนี่ยเป็นซอส Truffle กับซอส Blue Cheese ครับผม
อ่า
อ๋อ
ใช่
อ่ะบอกเบอร์ก่อนไหมบอกเบอร์ก่อนไม่เลยสองนาทีเดี๋ยวนี้บอกเบอร์
นะครับ อ่าถ้าใครสนใจโทรไปสั่งมีออมีนั้นแบบ Grab Food Lineman มีหมดนะครับที่เบอร์อะไรครับ
มีครบครับ Delivery ครบเลยครับผม นี่บอกเบอร์เลย
ฮะที่เบอร์
บอกเบอร์ลูก
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
อ่า
ห้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับหรือเข้าไปที่ Facebook อีเจ้ยแจ่วฮ้อนนะครับ Delivery มี Grab มี Lineman มี
อ่า
Robinhood นะฮะแล้วถ้าใครบอกว่าดูมาจากรายการก้องซดพชร์มูลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีสองสาขาอยู่ที่
สิบเปอร์เซ็นต์ พี่พศอัน ยุทธการ
วุฒากาศครับ
วุฒากาศสี่สิบสองนะครับซอยวัดหนังนะครับเปิดเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
อ่า
ใช่ครับผม แล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกสาขาหนึ่งส่วนอะไรครับ
ส่วน ส่วน อ่า รามอินทรา ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม เปิดทุกวันครับผม ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
โอเค
นะนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับว่า
อ่ะอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เป็นเนื้อย่างซอสส้มครับผมใช้เป็นซอสเอฮิ
เออ
อ๋อ
เมะครับผมเป็น อ่าส้มญี่ปุ่น
อืม
อะไรเนี่ย
ใช่
เป็นหมูแดงฮ่องกงครับ สูตรทางใต้ครับผม
อ๋อเป็นหมูแดงฮ่องกง
อืมใครที่ไม่ชอบทานเนื้อ
ใช่ครับผม
อืม
ทานอะไรเขามีนี่ขนมจีนน่าทาน
ขนมจีนครับผม
อ่
มากท่านผู้
เป็นขนม
า
ชม
ขนมจีนแกงใต้ครับผมสูตรสุราษฎร์ครับ
ขนมจีนแกงใต้เธอเป็นคนใต้เหรอ
ครับผม คุณแม่คนใต้ครับ สูตรสุราษฎร์
อันนี้คือขนม
อ๋อนี่ไง
ครับผม
อะไรแกงใต้เหรอพี่มด
ขนมจีนแกงไก่
เป็นเขียวหวานไก่
อันนี้เขียวหวาน
ร้านนี้อะไร
ครับผม อันนี้เป็นอ่า
น้ำยา
น้ำยาปลาครับ ที่นี่จะ
อ๋
หุย
ใช้เป็นปลาทู
อ
เขาไม่ได้ไก่เป็นชิ้นๆนะเขาจ่าย
เท่านั้น
น้ำยากะทิค่ะ
เป็นนี่ ท่านผู้ชม
ที่โอใหญ่มาก
ใช่ครับผม
อืมนะเดี๋ยวเราต้องเบรกแล้วมาชิมกันนอกจากนั้นเรายังมีขนม
เค้กด้วยพี่พศ
ทำ
ขนม
เค้กไปหมด
เอง
เค้ก
เลย
ด้วย
ได้
ครับผม
ใช่ไหมคนไหนทำอ่าเขา
นี่ค่ะ
นี่มัดมัดไหมทำมัด
เรียนเขาชอบเรียนทำขนม
ใช
ไหม
นะครับเดี๋ยวเราเบรกสักครู่แล้วก็กลับมา
่
เออ
ชิมกันว่าจะรสเด็ด
เป็นยังไง
ตามใจอีเจ้ยไหมเออเดี๋ยวเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู อ่านี่ท่านผู้ชม เรากินแกงไก่นี่มันต้องกินเท้าไก่
โอ้น่องเลยนะน่องใหญ่มาก
เท้าไก่น่องไก่เพราะว่าเพราะว่าน่าทานมากแล้วก็เลือดที่สำคัญคือเขาเป็นแกงใต้
คุณเอ๊เห็นนี่เห็นอย่างนั้นเหรอ
อืม
คืออย่างนี้ขายจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ชิ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับผม เวลาขายเนี่ยเราจะให้น่องน่องหนึ่งครับผมตีนหนึ่งเลือดหนึ่งแล้วก็ฟักหนึ่งครับผมในหนึ่ง
อ๋อ อ๋อให้ตีนด้วย
น่าทานมากอืม
ชุดใช่แล้วก็
น่องหนึ่งตีนหนึ่งพี่พศ
ใช่ผมครบทุกส่วนไก่เลย
ฮะ ไม่
เออ
ครบทุกส่วนไก่
เขาที่สำคัญเขาเป็นรสแกงใต้ไงแบบกะทิแบบ
แกงใต้ครับผม
เออ นี่ก็ทำจิ้มจุ่มอยู่ก็กินก็กินแกงไก่ก่อนเลย
ไอ้ ไอ้นั่นเอามาจากไหนน้องเขาเรียกอะไรนะ
เครื่องแกงเหรอ
อุปกรณ์เขาเรียกเครื่องแกงอ่ะจากใต้แบบ
เครื่องแกงเนี่ยแม่โขลกเองครับผมจากใต้ใช่เราใช้เครื่องแกง
อืม
อืม
ใต้แล้วก็เอามาโขลกเองที่
ดูน่ากินมาก
ที่ร้านนะครับผม
ใช่
อ่ะคุณพศชิมก่อนเลย
ใช่
อืม
บอกก่อนว่าพี่กำลังทำจิ้มจุ่มวันนี้คุณเนื้อคุณชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ยหมูอ่ะ
อืม
ใช่ครับผมอยากให้เต็มปากเต็มคำครับผม
เนี่ย
อ่ะระหว่างที่พี่ก้องทำจิ้มจุ่มเราชิมเนื้อย่างดีกว่า
อ่ะชิมเลยชิมเลย
อันนี้เนื้ออะไรนะ
อันนี้พี่ธัญญาครับผม
จิ้มกับแจ่วมีแจ่วอยู่ข้าง
ธัญญาลำนรงค์เหรอ
ใช่
โอ้โหคุณพศกินโอ้ยแต่
ไม่เนื้อมันเป็นเขาเรียกอะไร แดงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีเดียม
มีเดียมครับ
มีเดียมอืมเนื้อนุ่มมาก
อืม รสไหม
ที่มาหาพี่พศเนี่ยเพราะว่าอยากได้เป็น
นุ่มเอ๊ะแล้วจิ้มอะไรน้อง
เป็นจิ้มแจ่วได้เลยครับผมใช่
อ๋อ จิ้มแจ่วไปอยู่สักไกลเลย
เอาแจ่วนี้เอาหยิบให้พี่พศสิ
ไม่เป็นไรกินไปหมดละ
ไอ้ไว้ที่ไหนเอาหยิบไปเลย
แล้วก็เป็นแซลมอนแซลมอนโยเกะครับผม
ไอ้อีกชิ้นอีกชิ้นสิครับคุณพี่ พี่พศลองกินลิ้นสิลองลิ้น
จิ้มตรงกลางนะครับพี่พศ
ลิ้นน่ะลิ้นน่ะลิ้นด้วยลิ้นน่ะ
ลิ้นไม่ชอบกินมันเสียว
อ๋อเหรอ แต่มันสุกเลยไหมพี่พศจะปลอดภัยนะคะ
จิ้มตรงกลางฮะลิ้น
เนี่ยโอ้ย
เออลิ้นลิ้นลิ้นนี่จานเท่าไหร่คุณคุณนายคุณนาย
ร้อยหกสิบเก้าครับ
โอ้ไม่แพงเนาะ
หุ้ยถูก
ใช่ครับผม
ถูกมากโอ้ถือว่าถูกมาก
อุ้ยน้ำจิ้ม
โอ้โห คุณพศกิน
จะเป็นลิ้นซูวีกับน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะครับที่
อืม
เออ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่
อันอันนี้อ่ะมาของก้องบางนาก็เป็นไก่เป็นหมูจุ่มนะคะหมูจุ่ม
น้ำพี่ก็ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
มีข้างๆนี้มีคุณดูหมูจุ่มนี่นะคะอ่ะตามมาค่ะตามมาแล้วจิ้มกับแจ่วนะ นี่สุกยังแดงๆถูกเนาะ
สนใจ สั่งไปทานที่บ้าน ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง
อืมอืม
หรือเข้าไปพูด เอ้ย หรือเข้าไปพูด หรือเข้าไปที่ Facebook อีเจ้ยแจ่วฮ้อนนะฮะ
ครับผม
ใครจะไปทานที่ร้านนั่น
ค่ะ
ซอยวัดหนังวุฒากาศ สี่สิบสอง นะครับ
อืม
Rooftop แล้วก็ที่ สาขารามอินทรา
รามอินทรา
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ครับผม
เออ
นะ ขนมจีน แกงไก่ แกง มีหมด
มีหมดครับมีหมดทุกแกงครับผม
ครบ อร่อย
สำหรับแกงใต้
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์นี่บอกเบอร์
ให้บอกเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งค่ะ
เออ
อืม ไปดูขนมบ้างดีกว่า น่าทานมาก
อ่า
ค่ะ
อืม อืม
ขนมนี่มาบอกที่มัดไหม
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใหม่ของทางร้านเลยค่ะ ได้ inspire มาจากเค้กแครอทค่ะแต่ว่า
เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่อยู่พี่ฮะนี่นะ
ใช่ แต่ว่าของเราอะค่ะจะเป็นเค้กกล้วยหอมค่ะอันนี้แล้ว
อ่ะ อืม
อืม
ก็ทานคู่กับครีมชีสค่ะ จะมีความหอมมันแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆของเลมอนค่ะอันนี้
อืม โอ้และร้านเนี้ย
อร่อยมาก ส่วนอันนี้จะเป็นคัพเค้กค่ะครีมสดตัวนี้ใช่ค่ะของที่ร้านจะตกแต่งด้วยผลไม้แบบทั่วไปแล้วก็เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคละกันไป
คัพเค้กอืมน่าทานมากอืม แล้วอันนี้ล่ะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็น Basque burnt ชีสเค้กค่ะข้างในจะแบบมีความ
เค้กอะไร อืม
melt ๆหน่อยจะไม่ได้สุกมากเท่าไหร่ค่ะจะมีความแบบ
อืม
ฉ่ำๆอยู่
มีหามีหาสุดสองขาเลย
ใช่ตอนตอนนี้มีสาขาที่รามอินทราค่ะ
รามอินทราครับผมส่วน
สาขา
หนึ่งร้อย
ใหญ่จะเป็นเอ่อ
เดียว
Delivery ครับผม
ใช่
อ๋อ
ใช
ค่ะ
อ๋อ
่
ดูท่านผู้ชมแกงไก่เขาอร่อยมากแบบฟักแบบ
ใต้มากเนาะเป็นของใต้มากบอกเบอร์บอกเบอร์เร็ว
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ฝากขนมหวานด้วยนะครับเค้กครับ
ๆอืม
ใช่ค่ะเค้กค่ะ
ผมร้านโตเกียวโฮมเมดครับผม
ใช่ค่ะร้านโตเกียวโฮมเมดนะคะในเพจ
อืม
Facebook ค่ะได้เลย
อืม
มันอยู่มันจะอยู่ร้านเดียวกันเหรอ
ก็จะเจอ
หรือติดต่อมาทางเพจอีเจ้ยได้เลยค่ะ
อยู่ติดกันเลยครับเพราะว่าเป็นเป็นน้องสาวครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอ่อของเราเนี่ยเป็นเค้ก
อยู่ติดกันเลย
homemade คือต้องสั่งสั่ง
แพงไหมแบบอันใหญ่ๆนั้นชิ้นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
สั่งมาแล้วก็นั้นไป
กี่บาทเออ
คือโดยปกติแล้วอะค่ะที่ร้านจะขายเป็นปอนด์เลยแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กสุดก็คือหนึ่งส่วนสี่ปอนด์ค่ะอันนี้ก็ราคาจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยสิบเก้าบาท
อ๋อ อันนั้นปอนด์หนึ่งเหรอ
อันนี้สองปอนด์ค่ะอันนี้
อ๋อแล้วชิ้นล่ะ
สองปอนด์ ถ้าเป็นชิ้นที่ร้านจะยังไม่ได้ทำค่ะอันนี้
อืมแต่เป็นปอน
อืม
แต่ว่าจะมีเป็นปอนด์เล็กๆแบบไซส์เล็กๆอย่างเงี้ย
เลย
ฉันต้องชิมแล้ว
ค่ะมี
แต่ถ้าแต่ถ้า
ฉันอยากกิน
ใช่
ลูกค้าของรายการนี้ request มาเดี๋ยว
เอาอะไรเอาอะไร
request มาเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
สั่งเดี๋ยวสั่งเป็นชิ้นให้เลยครับผมใช่
โทรเลยฉันชอบกินเค้กกล้วยหอม
นี่นะ
นี่ค่ะใช่
ได้ครับผมไอ้นี้ตัวใหม่เลย
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยค่ะยังไม่ได้ออกที่ไหนเลย
ครับผม ทำเฉพาะรายการนี้เลยเป็น special ให้เลยครับผมใช
ใช่ special เลย
อืม
่
ค่ะ
คุณพศอ่ะ
บอกว่าพี่เพิร์ดกับพี่ก้อง healthy ก็เลยทำเป็นเค้กกล้วยหอมอะไรให
อืม
ไม่ healthy เหรอฮะทานหมดละฮะ
้ <laughs>
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
อืม
บอกเบิร์นน้องใหม่หน่อย
ของใหม่นะคะเบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ ห้าหนึ่งหก สี่หกสามเจ็ด ค่ะ หรือว่าในเพจ Facebook นะคะ โตเกียวโฮมเมดแอนด์เบเกอรี่ค่ะ
อื
ใช่ครับผม
อืม
ม
เป็นไงบ้างครับพี่บดโอเคไหม
อร่อยหรือจะโทรไปเบอร์เดียวกันก็ได้นะแล้ว
นี่ไง
ครับผม
ก็บอกว่า
ได้
ใช่ค่ะ
สั่งขนมเค้กอะไร
ได้
ใช่
เงี้ย
ครับผม
ได้
ได้
ไม่ก็
ค่ะ
ค่ะ
โทรเข้าของอีเจ้ยแจ่วฮ้อนได้เลยครับเพราะว่าเป็นร้านน้องสาวกันเอง
ใช่
ใช่
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
โทรได้เลย
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งค่ะ
อ่าบอกซ้ำบอกซ้ำ
อืม
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งค่ะ
อร่อยอร่อยอัน
อืม
ได้ครับ
นี้เค้กกล้วยหอมแล้วนี่แหละอันนี้แหละ
อันนี้เป็น Basque burnt ชีสเค้กค่ะ
อืม
ชีสเค้กหน้าใหม่
คือข้อดีของที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นผลไม้สดทั้งหมดเลยครับผม
ใช่ค่ะ
ขอลองน้ำยาหน่อยอ่ะ
อย่าลืมนะท่านผู้ชมไปที่ร้านก็ได้นะไปนั่งชิว
บอกก่อนไปได้เลย
ได้ครับนี่เป็นน้ำยากะทิปลาทูนะครับผมที่นี่จะใช้แค่แค่ปลาทูเท่านั้นครับผมเพราะ
อื ม
เป็นเนื้อเนื้อเลยค่ะ
ว่าเนื้อมันหวาน
ข้นเลยค่ะ
คือหวานมันเหนียวใช่ครับผม
โอ้โห
ๆเนื้อข้นมาก
มีกี่สาขาเปิดกี่โมงบอกเลยค่ะลูก
เนื้อข้นเลย
สาขาแรกวุฒากาศ สี่สิบสอง ค่ะ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ สาขาที่สองรามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เปิดตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เปิดทุกวัน
นะ
รามอินทราไม่เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันครับผม
เปิดทุกวันค่ะ
เออรู้ที่จะกลับอยู่วันอาทิตย์
ร้านเค้กเปิด ร้านเค้กเปิดทุกวันไหม
ร้านเค้กก็เปิดทุกวันค่ะแต่ว่าต้องเป็นสั่งออเดอร์ล่วงหน้านะคะ
เออ
อืม
อ่ะมีขนมจีนพี่น้ำยาปลาทูพี่พอลองดูไหม
มันมีส้มตำด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่นี่ทุกอย่างเอ่อซื้อเครื่องมาทำเองหมดเลยครับ mix ใหม่หมดครับผมไม่ซื้อสำเร็จมาทำ
แปลกมากเลยขนมจีนน้ำยาไอ้ขนมน้ำยาน้ำยาปลาทูเนี่ยแปลกมาก อืมบอกเบอร์สุดท้ายแล้วเร็วบอกเบอร์สุดท้ายแล้ว
อืม
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ ห้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ค่ะ
Delivery ส่งหมดนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง
ใช่
น้องคุณเอ คุณเอ คุณอะไรบ้างเนี่ย
เอ
คุณเอ
เอครับผม
เอค่ะ
น้องไนท์
ไนท์ครับแล้วก็มันใหม่ครับขอบคุณพี่ก้องพี่
มันใหม่ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
พศมาก
ค่ะ
นะอ่ะมอบป้าย
นะครับแล้ว
สวัสดีค่
ขอบคุณมาก
ครับ
มอบป้าย
ค่ะ
ผมขอบคุ
ะ
พี่มอบมอบป้ายก่อน
ณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มอบป้ายมอบป้าย
อืม
อร่อยจนต้อง
กราบ
กราบค่ะ
ค่ะ
อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไป
ไปไหนพี่พศ
มูเตลูกันที่วัด อุ้ย เท้าไก่อยู่ในปาก
โมลีโลก
วัดโมลีโล
โลก โลกยาราม
โลกยารามนะคะและขอพรพระพุทธโมรีโลกยาโลกนาถนะคะเพื่อความมั่นคงในชีวิตพี่พศ
เบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู